ค่าไฟแพงเพราะกำลังไฟฟ้าสำรองจริงหรือเปล่า ที่ทุกวันนี้เราต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้นยังมีหลายคนเข้าใจว่าเป็นเพราะกำลังไฟฟ้าสำรองหรือ Reserve Margin สูงเกินไป แต่ที่จริงแล้วสาเหตุตัวจริงก็คือค่าเชื้อเพลิงที่นำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติที่มีสัดส่วนเกือบ 60% มีราคาสูงขึ้นเลยทำให้ค่าไฟเพิ่มขึ้น ไม่ใช่เพราะกำลังไฟฟ้าสำรองค่ะ ดูได้จากกราฟนี้ค่ะ เส้นกราฟสีน้ำเงินแสดงปริมาณกำลังไฟฟ้าสำรอง และสีแดงแสดงถึงค่าไฟฟ้าต่อหน่วย ตั้งแต่ปี 2558 จนถึงปัจจุบัน ถ้ากำลังไฟฟ้าสำรองสูง เป็นตัวการทำให้ค่าไฟแพง เส้นกราฟทั้งสองเส้นจะต้องพุ่งสูงขึ้นไปในทางเดียวกัน แต่กราฟนี้ไปกันคนละทาง ย้อนกลับไปเมื่อปี 2558 ถึง 2561 กำลังไฟฟ้าสำรองเพิ่มขึ้นจาก 29% เป็น 39% แต่ค่าไฟฟ้าลดลงค่ะ จากหน่วยละ 3 บาท 86 สตางค์ เหลือหน่วยละ 3 บาท 60 สตางค์ ปี 2565 กำลังไฟฟ้าสำรองลดลง 36% จาก 41% ในปีก่อนหน้า เพราะเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวจากโควิด แต่ค่าไฟกลับพุ่งสูงขึ้นไปถึงหน่วยละ 4 บาท 69 สตางค์ เพราะเกิดวิกฤตพลังงานจากสงครามรัสเซียยูเครน ทำให้ก๊าซแพงมาก และปีนี้กำลังไฟฟ้าสำรองลดลงมาอยู่ที่ 30% แต่ค่าไฟยังอยู่ที่ 4 บาท 15 สตางค์ ดังนั้นกำลังไฟฟ้าสำรองนะคะ ไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้ค่าไฟฟ้าถูกหรือแพงค่ะ ค่าไฟแพงยังไม่จบเพียงแค่นี้ติดตามได้ในตอนต่อไปค่ะ